ฮัลโหล YouTube สวัสดีค่ะป้าเพชซี่ Channel มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะป้าเพชซี่ก็จะพามาลงครัวหรือป้าเพชซี่มาสอนทำอาหารนั่นเองนะคะ นะคะ ในเมนูสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บนะคะ กับ หนวดปลาหมึกย่างนะคะ ก็นะคะเราจะทำทั้งอ่าย่างปลาหมึกด้วย แล้วก็บอกสูตรน้ำจิ้มรสแซ่บไปด้วยนะคะ ก็วิธีทำก็ไม่ยากค่ะ เป็นอาหารซีฟู้ดแบบว่าที่นิยมกันนะคะ เวลามีเทศกาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่สงกรานต์หรือว่าวันเกิดหรือว่างานปาร์ตี้ต่างๆนะคะ หนวดปลาหมึกนี่หลายๆท่านก็จะชอบมากนะคะ หลายๆท่านเลยนะคะส่วนวิธีล้างทำความสะอาดไม่ให้ปลาหมึกเหม็นคาวก่อนที่เราจะเอามาปรุงอาหารเนี่ยป้าเพชซี่จะแปะไว้นะคะป้าเพชซี่มีคลิปนะคะป้าจะแปะไว้ที่ท้ายคลิปนี้ให้นะคะ ก็ไปดูกันได้นะคะว่าล้างวิธีล้างปลาหมึก ปลาหมึกหรือว่าหนวดหมึกต้องล้างยังไงทำยังไงปลาหมึกของเราคงจะได้ไม่เหม็นคาวนะคะ เอามาย่างหรือว่าเอามาประกอบเมนูอื่นๆ จะได้ได้กลิ่นปลาหมึกแบบว่าเต็มที่จะได้ไม่มีกลิ่นเหม็นคาวนั่นเอง แล้วก็จะทำให้ปลาหมึกเราไม่เค็มด้วยนะคะ ก็นะคะคลิปนี้ป้าเพชซี่ก็ จะพาไปทำน้ำจิ้ม สูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บกับหนวดปลาหมึกย่างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและเรามาชิมไปด้วยกันด้วยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะเจ๊ไก่ของเราก็กำลังจะก่อไฟย่างนะคะ วันนี้เราจะ ก็นะคะทำปลาหมึก หนวดปลาหมึกย่างเนาะ ค่ะเจ๊ไก่ก็กำลังก่อไฟอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาย่างกันนะคะ เดี๋ยวป้าเพชซี่ไปทำน้ำจิ้มก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสูตรน้ำจิ้มรสแซ่บกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ ช่วงที่เรารอปลาหมึกเราย่างนะคะ เราก็มาทำน้ำจิ้มของเรานะคะ มีกระเทียมสดนะคะ ป้าปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยพริกขี้หนูนะคะ หรือว่าพริกแดงสดนะคะ ผสมผสานกันไปเลยนะคะ จะได้หอมๆนะคะ นี่นะคะ แล้วก็รากผักชีนะคะ หั่นท่อนเรียบร้อยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ป้าจะชอบมากเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดของป้านะคะ คือกระเทียมดองนะคะ ป้าเพชซี่แกะเม็ด เอาแต่เม็ดเขานะคะ เอาเยื่อๆอะไรเขาออกนะคะ เพราะว่าไปปั่นแล้วเขาจะไม่อร่อยนะคะ ถ้าเยื่อๆเขาเราแกะเม็ดเขาแบบนี้นะคะ รวมทั้งน้ำเขาด้วยนะคะ นี่คือสูตรทำ น้ำจิ้มซีฟู้ดของป้าแบบสูตรแบบอร่อยเลยนะคะ ป้าชอบมากสูตรนี้นะคะ ก็นี่นะคะ ทีนี้ก็ใส่ลงไปนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ป้าจะไม่ใส่เกลือนะคะ เพราะป้าจะไม่ค่อยชอบอให้เขาเค็มโดดนะคะ นะคะ ป้าจะให้เขาเปรี้ยว แล้วก็หวานนิดนึงนะคะ ส่วนใครจะใส่ผงนัวก็ใส่ลงไปนะคะ น้ำตาลปี๊บป้าเพชซี่ก็ใส่ลงไปนะคะ น้ำมะนาวนะคะ มะนาวเราใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะ นี่ป้าจะชอบมากนะคะ แบบโบราณโบราณดีนะคะ แต่กลมกล่อมอร่อยนะคะ ทีนี้นะคะ น้ำปลาป้าใส่หมดเลยดีกว่า โอเคนะคะ ทีนี้เราก็นะคะ ปั่นเลยนะคะ ส่วนใครจะโขกก็ก็โขกได้นะคะ ส่วนป้าพิซี่จะปั่นเลยนะคะ ก็ อ้าวลืมเสียบปลั๊ก <laughs> ดูค่ะ ก็ยังว่าอยู่ เดี๋ยวขอเสียบปลั๊กก่อนนะคะ โอเคค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้ได้แล้วค่ะ ปั่นหยาบมากหรือว่าปั่นละเอียดเลยแล้วแต่คนทางบ้านเลยนะคะป้าเพชซี่ก็จะชอบให้เขาหยาบๆนิดนึงนะคะ ละเอียดเกินไม่ค่อยอร่อยอ่ะป้าว่านะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็ชิมรสปรุงรสตามใจเราเลยนะคะปรุงรสตามใจเราเลยว่าชอบรสชาติแบบไหนนะคะ ป้าขอชิมก่อนอุ้ยกิน กินปั่นใหม่ๆ หรือว่าตำใหม่ๆเนี่ยนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่จะสุดยอดเลยกลิ่นหอมมาก อืม โอเคแล้วค่ะ โอเคละ โอเคละเปรี้ยว เปรี้ยวหวานเค็มได้รสชาติตามใจป้าแล้วนะคะ ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันบนโต๊ะอาหารค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ เจ๊ไก่ก็เอาปลาหมึกลงไป ย่างแล้วนะคะ ค่ะ ไปย่างเพราะว่าเขาค่อนข้างหนวดใหญ่ค่ะ ก็เลยย่างได้ทีละหนวดนะคะไอ้ที่เหลือก็ก็รอคิวต่อไปนะคะ ย่างตรงนี้ไปก่อนนะคะ ก็นี่ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านย่างปลาหมึกนะคะ <laughs> สั่งตรงมาจากซีฟู้ดเลยนะคะ
ซีฟู้ด
ซีฟู้ดเลตตลอนเลยค่ะ <laughs> ค่ะ เห็นนะคะ ก็รอให้เขาย่างใกล้ๆสุกเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่ะ
อย่าทาน
นี่นะคะ พอเราย่างมาสักพักแล้วหอมมากเลยค่ะ ไม่มีกลิ่นคาวเลยเนาะ
ใช่
เนาะเจ๊ไก่เนาะหอมมากเลยค่ะ
มากค่ะ
หอมมากค่ะ เจ๊ไก่ confirm ค่ะ เจ๊ อุ้ยน่ากินมากเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ย่างเขาอย่างนี้เลยค่ะ เขาจะได้ออกมาสวยงามน่ากินนะคะ ย่างเขาเป็นหนวดแบบนี้เลยค่ะ ป้าไม่ลอกนะคะ เพราะว่าลอกแล้วมันไม่สวยอ่ะ ป้าว่าป้าชอบแบบนี้นะคะ ก็เลยไม่ลอกเขานะคะ ก็อันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเสร็จเนาะ เดี๋ยวเราไปชิมไปด้วยกันนะคะ นี่ค่ะคนย่าง
คนย่างอยู่นี่นะคะ
ค่ะคนย่างก็ ตรงนี้นะคะ คนย่าง <laughs> ยิ้มหวานเลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ มากันนะคะ มาทั้งหนวดเลยนะคะ ต้องอย่างนี้เลยนะคะ จะได้น่ากินนะคะ ก็เดี๋ยวป้าเพชชี่กับเจ๊ไก่ก็ขออนุญาตกินก่อนนะคะ
อ่าอนุญาตกินก่อนนะคะกินด้วยกันค่ะมา
มากินด้วยกันค่ะ หั่นกันสดๆเลยค่ะ
มาเดี๋ยวจะหั่นให้ดูเลย
อ่า หั่นกันสดๆเลยค่ะ
หั่นแล้วก็กินเลย
อือหือ ปลาหมึกนี่อย่าไปย่างเขาแห้งมากนะคะ ถ้าแห้งมากจะ อื้อหือ
จะไม่อร่อย
เอาเป็นหนวดเลยค่ะ หั่นเป็นชิ้น เดี๋ยว
หั่นเป็นชิ้นชิ้น
ลองเอาเป็นหนวดเดี๋ยวเราลองหนวดเลยหนวดเล็กก่อน
ลองลองดูอ่ะฮะ
เอาเป็นหนวดเลยนะคะ
เอาเป็นหนวด
นี่ค่ะ นี่นะคะ ขออนุญาตนะคะ
อืมน้ำลายไหล <laughs> ยังไม่ทันได้กินเลยน้ำลายไหลละ
อืม อืม อืม
หวานใช่ไหม
มันจะไม่ไม่หั่นหมดคืออย่างเงี้ย อืมอืมอืม
หวานใช่ไหม
อืม
คือคือเราไม่ไม่หั่นเออไม่ไม่ไม่ย่างแห้งมากนะคะ
กรอบ อืมไปย่างแห้งมากและไม่เหม็นคาวด้วย
ถ้าแห้งมากจะไม่อร่อย
เนาะ ไม่เหม็นคาวหอมมาก
หอม
ล้างแบบ
ย่างแห้งมากจะไม่อร่อย
บ้านที่มีมีสูตรล้างนะคะ เดี๋ยวแปะไว้ให้ที่ท้ายคลิปนี้ จะหอม และเขาไม่เค็มด้วย
อือหือกรอบนุ่มนุ่มอ่ะ
ป้าไม่ได้หมักอะไรเลยนะคะ ย่าง ย่างเลยเนาะ เจ๊ไก่ย่าง
อืม
เพราะเรามากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดไงคะ
อือหือ
อืม
อร่อยมาก
อืม
อืม
ครับ
อร่อยอร่อย อืม
อืม อร่อย นุ่มเนาะ
อือหือ
นุ่มและกรอบและเด้ง จุ๊บจุ๊บ
คิดว่ามันจะเหนียวไม่เหนียวนะ
อืม ไม่เหรอ
อ๋อ
เพราะเรา เราแช่น้ำ ปูน มันก็เลยกรอบ
อือหือ
อืม หอมด้วยนะ
อร่อยอร่อย
หอมมาก
ไม่เหม็นคาวแล้วกรอบกรอบค่ะนิ่ม
อืมไม่เหม็น ล้างแบบนี้จะไม่เหม็น
นิ่มนิ่มเด้ง อืม
เวลามีงานปาร์ตี้เนาะ
อือหือ
สังสรรค์
อืม <laughs>
ดื่มน้ำได้
ดื่มน้ำใช่ไหม คอแห้ง อือหืออร่อย อืม
อืม ไม่ต้องหั่นเลยกินเป็นหนวดอย่างนี้เลย
เออ อืม
ตำใส่ส้มตำก็อร่อย หั่นบางๆ อร่อยเนอะเพลินดี
อืม กรอบนะ
อืม มันเด้งเนาะ
อือฮึ
กรุบกรุบกรุบ
อืม
กรอบจริงๆ มันเป็นหนวดเลย
ดูดูเหมือนมันจะเหนียวนะที่จริงก็คือไม่ไม่เหนียว
มันไม่เหนียว ไม่เหนียวเพราะว่า อันดับ ก็ วิธีอ่าทำให้ปลาหมึกกรอบนะคะแล้วก็ล้างยังไงไม่ให้คาวก็จะแปะไว้ให้ท้ายคลิปให้ ก็มันทำอย่างนี้มันจะกรอบเด้ง มันเด้ง อืมเห็นไหมคะ
กัดได้เลยนะ
อืมกรอบเลย
อืม
ปกติ ปลาหมึกใหญ่ๆนี้น่าจะเหนียว
ใช่ใช่
เคี้ยวยากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืมอร่อย อืม ย่างได้พอดีเลย
อืมย่างแล้วพอดี
ใช่ไหม ไม่แห้งไปไม่แบบ
ย่างได้เลิศมาก
อือฮึ
ไม่แห้งเกิน
อือฮึ
อันนี้เราให้เครดิตเจ๊ไก่
ใช่ไหม
ย่างได้ดีจริงๆย่างได้แบบ สุดยอด สุโกย จุงจุงบุย กุ๊บกุ๊บกุ๊บ
ย่างย่าง ย่างสดๆจากเตา <laughs> เตาถ่าน
เตาถ่านมันจะหอม
ใช่
เตาอบ ไม่ไหว มันไม่ได้กลิ่นถ่าน
อืม อืม มาก
อร่อย ไปหั่นชิ้นเล็กก็ไปย่างก็ไม่อร่อยนะมันจะหด
หด
มันจะทำให้แข็ง
อ่า
ต้องย่างแบบนี้นะคะ แบบมาทั้งคือย่างทั้งหนวดเขาเลย เอาแค่ล้างเขาให้สะอาด พอละ
อืม อืม
กรอบเด้งเลยนะ
กรอบเด้ง หอม
ตัวมันขนาดไหนเนี่ยหนวดขนาดนี้
อ่ะ
หนวดแบบไม่หยุดนะ หนวดสนอง
ใหญ่มาก
นี่ขนาดหดไปแล้วนะ ตัวของ นี่แค่หนวดนะ
ตัวจะขนาดไหนใช่ไหม
ใหญ่กว่าเจ๊อีกมั้งใหญ่กว่าเพชร ซี่อีกมั้ง ลุงคิดไม่กินนะคะ เรียกมาให้ลองไหม ป้าลองไปเรียกลุงก่อน เอาไหม แกชอบเรียกว่าเดวิดโจน มันจะมีหนังไพเรตคาริเบียนไง
ใช่
ก็บอกผมไม่กินเดวิดโจน เดี๋ยวป้าลองไปเรียกก่อนนะคะ เราจะไก่กินก่อน อ่าลุงมาพอดีเลยลุง มากินเดวิดโจน
อ่า โอ้ผมไม่ชอบดีวีจอน
มามา
ผมชอบเอลิซาเบธสวอน
ก็บอกเขาชอบลิซาเบธอ่ะไม่ชอบเดวิดโจนไม่เอาเหรอ
No, yeah, yeah, no,
ไม่เอาลุงคิดไม่กินค่ะลุงคิดไม่เอา
thank you.
กำลังจะขึ้นไปเรียกพอดีลงมาพอดี ผมไม่เอาเดวิดโจนผมไม่กินเดวิดโจนเห็นไหมคะ ไม่กินค่ะลุงคิดไม่กิน ชอบอลิซาเบธเนี่ย เป็นนางเอกในเรื่อง
อ่า
โจรสลัดคาริเบียน
อือฮึ
อร่อย ก็เหมือนนาฬิกาดีเนาะ
ใช่ไหม
กำลังจะขึ้นไปเรียก อืม
เส้นตรงกัน
อืมเซนดีจังเลย
อืม
อร่อยอ่ะ
กรอบอร่อยมาก
อ่ะหั่นอีกสักสักสักหนวดสิ อืมเออเออตรงนี้ อืมกินอย่างเงี้ยมันอร่อยดีกว่าไปหั่นชิ้นเล็กๆกินทั้งหนวดอ่ะอร่อย
เออ
อย่างเงี้ยค่ะมันอร่อย อย่างนี้เลยค่ะ จะได้ feel เนาะ
อืม
จะไปหั่น กัดยากเนาะ
จัดยากไง
เอาไม่ยากเพราะไปหั่นแล้วไงมันไม่มีให้เราจับแล้วไง
ใช่
เพราะอย่างนี้มันจับได้
หนวดหนวดมันหายไปละ
อืมมันหอม
<laughs> ไม่มีที่จับ อือหือ อืม
อร่อยเนาะ
กรอบนุ่มเด้ง
ผักก็กรอบกรอบเนาะเนี้ย
อือฮึ
กะหล่ำมันกรอบอย่างที่เจ๊ว่าจริงเลย
ใช่
มันจะเหมือนหัวหัวแบนๆ
ถูกต้อง กรอบแล้วหวานด้วยนะ
อืมอืม
ผักกาดแก้วอร่อยไหมอร่อยเนาะ
อร่อย ที่เอามาฝากอร่อยมาก
ใช่
กรอบดี
กรอบอร่อย
กรอบหวาน
น้ำจิ้มรสชาติก็โอเคนะแซ่บรสชาติดีมาก
ทำใหม่มันก็เลยหอม
ครบรส อืม
อร่อย มันกรอบเด้ง ค่ะ นะคะคลิปนี้นะคะป้าพิซี่ก็มาทำให้ดูแล้วนะคะ สูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บนะคะกับหนวดปลาหมึกนะคะย่างนะคะหนวดจริงๆค่ะมาทั้งยวงเลยนะคะมา เราย่างกันทั้งหนวดเลยนะคะ ก็มาทำให้ดูแล้วนะคะอร่อยมากเลยมาชิมให้ดูแล้ว กรอบเด้งมากเลยนะคะหนวดปลาหมึกกับน้ำจิ้มรสแซ่บของเรานะคะ สูตรน้ำจิ้มรสแซ่บของเราก็มาทำให้ดูแล้วนะคะ วิธีทำแล้วก็มาชิมให้ดูแล้วนะคะวันนี้ป้าพิซี่ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะส่วนคลิปหน้าป้าพิซี่จะพาไปทำอะไรกินอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะคอยติดตามดูป้าในคลิปหน้านะคะอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งปิ๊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 งไปด้วยนะคะ เวลาป้าพิซี่มีสาระดีๆมีความรู้ใหม่ๆมีสูตรอาหารทำให้เป็นยาหรือป้าพิซี่มาสอนทำอาหารแบบนี้นะคะ ก็จะมาอัพวิดีโอคลิปลงเรื่อยๆจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของป้าพิซี่นั่นเองค่ะส่วนคลิปนี้ป้าพิซี่เจ๊ไก่ลุงคิดไม่กินนะคะเขาไม่กินเดี๋ยวพี่โจรค่ะก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย